สวัสดีครับ บริษัท JJJ LLED เสนอ ป้ายแสดงและนับจำนวนการผลิตนะครับ แบบตั้งค่าได้นะครับ มีตัวป้ายขนาด สามสิบห้าคูณเจ็ดสิบห้า เซนติเมตร หนา เก้าจุดห้า เซนติเมตร นะครับ มีแป้นกดแบบ สี่ ปุ่มนะครับ ลากสาย ห้า เมตรนะครับ ตัวด้านบนนะครับ จะเป็นชื่อ Model นะครับ มีทั้งหมด เจ็ด อักษรนะครับ เป็นภาษาอังกฤษและเครื่องหมายนะครับ สามารถแก้ไขตัวอักษรได้ครับผม แล้วก็ช่องตรงกลางนะครับ ช่องแผ่นนะครับ ก็ตั้งได้ถึง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ แล้วก็ Actual ตั้งได้ถึงตั้งค่าเริ่มต้นตั้งแต่ ศูนย์ ถึง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ สามารถปรับแสงได้ทั้งหมด ยี่สิบ ระดับนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นสาธิตการใช้งานกันนะครับขณะนี้นะครับ ตรงช่องเป้าหมายแผนนะครับ ตั้งไว้ที่ ห้าหกเจ็ด นะครับ แล้วก็ Actual เป็น ห้าหกสอง นะครับก็เมื่อกด กดขึ้นนะครับ ก็จะเพิ่มจำนวนนะครับ ตรงปุ่ม Up นะครับ ปุ่ม Down ก็จะกดนับจำนวน Actual ลงนะครับ ปุ่ม Set นี่ใช้สำหรับตั้งค่าครับผม เมื่อกดเข้าไปนะครับ ก็จะมีลูกศรขึ้นมาที่หน้าจอนะครับ ชี้ที่ช่องแรกครับ Model ครับ และ Plan และ Actual ครับ แล้วก็ออกมาครับผม เมื่อเมื่อลูกค้ากด Up นะครับ ก็จะจำนวนด้านล่างก็จะขึ้นไปเรื่อยจนเมื่อเท่ากับกับจำนวนแผ่นการผลิตที่ตั้งไว้นะครับ ตัวช่องแผ่นก็จะกระพริบนะครับ แสดงให้เห็นว่าถึงจำนวนเป้าหมายที่แจ้งผลิตไปแล้ว หรือเกินนะครับ เกินก็จะกระพริบเหมือนกัน จากนั้นต้องการรีเซ็ตนะครับ กดปุ่มดาวค้างไว้ครับ ก็จะเป็นศูนย์ศูนย์นะครับถัดจากนั้นก็จะสอนวิธีการปรับแสงสว่างนะครับ เมื่ออยู่ในโหมดการใช้งานนะครับ ก็กดที่ปุ่มปุ่ม Next ครับผม จะเข้ามาที่ บี อาร์ นะครับ Brightness ปรับแสงได้ทั้งหมด ยี่สิบ ระดับนะครับ ก็จะเพิ่มไปสมมุติเป็นระดับที่ สิบสอง นะครับ เมื่อได้ค่าที่ต้องการแล้วกด next นะครับ ตัวจอก็จะปรับแสงสว่างขึ้นมานะครับ ถัดจากนั้น จะ เข้าตั้งค่านะครับ เปลี่ยน เปลี่ยนตัวชื่อ Model และตัวเลขแต่ละค่านะครับ กด กดปุ่มเซตนะครับผม ลูกศรก็จะขึ้นมาที่ ลูกศรก็จะขึ้นมาที่ Model นะครับ และจากนั้นลูกค้ากด next ครับ อักษรก็จะขึ้นมาให้แก้ทีละตัวนะครับ สามารถกด up เพื่อเพิ่มอักษรขึ้นไปนะครับ แล้วกดดาวเพื่อ ลดลงมานะครับ เพื่อผ่านเครื่องหมายต่างๆ แล้วก็ไปที่ตัวเลขนะครับ เมื่อได้ค่าที่ต้องการแล้วก็กดปุ่ม next เข้าไปนะครับ ถ้าไม่แก้ก็กด next เข้าไปได้เลยนะครับ ถ้าต้องการเว้นนะครับ ก็สามารถกด up กับ down พร้อมกันนะครับ ก็จะเป็นการ space bar เว้นครับ space bar เว้น จากนั้นก็ next จนครบนะครับ เมื่อตั้งจนครบก็จะกระพริบแล้วก็เริ่มการทำงานใหม่ครับผม ถัดจากนั้นก็ ไปที่ ปรับค่าแผนนะครับ เป้าการผลิต เมื่อลูกศรชี้ที่บรรทัดที่สองก็กด เมื่อต้องการตั้งค่าแผนนะครับ ก็กด ลูกศรมาชี้ที่บรรทัดแผนนะครับ จากนั้นกด next ครับ ตัวเลขก็จะขึ้นมาเป็น ให้ตั้งค่าทีละหลักนะครับ เริ่มต้นที่หลักร้อยนะครับ ลูกค้าก็ตั้งไปนะครับ หนึ่งร้อยนะครับ ทางนี้จะกดอัพได้อย่างเดียวนะครับ ได้ค่าแล้วกด next หนึ่งร้อย ถัดจากนั้นก็ ตั้งค่า actual ครับ ลูกศรชี้ที่ actual แล้วก็กด next เข้าไปครับ จากนั้นก็จะขึ้นตัวเลขไม้แก้ทีละตัวเหมือนกันนะครับ ตั้งที่ห้าสิบ แล้วกด next เข้าไป กด next เข้าไปนะครับ ก็จะเสร็จแล้วนะครับ อ่า ก็จะเริ่มต้นการใช้งานได้เลยนะครับผม กด up และ down reset ก็กด down ค้างไว้นะครับ การใช้งานก็มีประมาณนี้นะครับ สนใจติดต่อบริษัท JJJ LED ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ สาม ห้า สาม เก้า สอง สอง ครับ